สวัสดีทุกคน มาเจอป้าโอ๊ตที่ BJ นี่นะคะที่ BJ ก็คือว่ามาซื้อกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้จ่ายไปเยอะเลย วันนี้จ่ายไป 250 58 มั้งจำไม่ได้จำได้ 250 กว่าๆนะคะ ซื้อมาเพียบเลย เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตั้งใจมาซื้อหลักๆนะ น้ำส้ม 2 แพ็ค 4 ขวด แล้วก็นมมิเตอร์ แล้วก็ไก่ ไก่ไม่มีขายเลยว่างเปล่าเลยโบได้ตัวน่องไก่เป็นแพ็คแบบที่แพงอะนะ ปกติจะเป็นถุงมีเป็นแพ็คเล็กๆ ทั้งหมด 6 แพ็คในห่อเดียวกัน น่องไก่ที่ได้มานี่น่องเป็นแพ็คสุดท้ายเลยนะ ไม่มีไก่เลยในร้านนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโป๊ได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้คือของกินที่สุกแล้ว เดี๋ยวโบ๊ทไปแค่อุ่นเฉยๆนะคะ เป็นแผ่นพันไข่กับไก่นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า egg roll นะคะโบ๊ทก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วด้วย แล้วก็ซื้อแผ่นพันอันนี้มานะ เปลี่ยนบรรยากาศไง เห็นมิสเตอร์เขาใช้พันแล้วก็เอาไปกินกลางวันที่ทำงานก็มีก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมปังแบบฮอทดอก มีขนมครัวซอง แล้วก็กระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่ ได้กางเกงมาใส่เอง 2 ตัว 2 ตัว 16.99 เค้กมา 1 นะคะ น้ำส้ม 2 แพ็คนี่ไง แครกเกอร์มิเตอร์ อันนี้คือข้าวโพดนะข้าวโพด kale นะคะ ได้ไก่ คราวที่แล้วซื้อเป็นแบบปีกไก่มาแบบ 2 อัน คราวนี้เอาใหม่ คราวนี้เป็นแบบไก่ชิ้นๆ ไม่มีกระดูกไก่เผ็ด แล้วก็นมช็อกโกแลตนะคะ มันมีแต่แบบ low fat อ่ะคนไม่กิน low fat จ้าแล้วก็นี่ก็เป็นเนื้อไก่ขาวที่ได้มานะ แล้วก็ซี่โครงหมูนมนะคะ แตงกวาแพ็คหนึ่ง อันนี้เป็นไส้กรอกของโอเวอร์เองเพราะไม่กินเนื้อก็จะเป็นไก่กับหมูผสมกันนะคะ อะไรก็ได้ที่ไม่เป็นเนื้อมันมีแบบนี้ก็เลือกมานะ แล้วก็มีแฮม อันนี้ก็เป็นไส้กรอกอิตาเลียนนะคะ แบบเผ็ดมิสเตอร์เขากินแหละ แล้วก็มีแฮมมีของที่ใช้ทำขนมปังแซนด์วิชนะคะ ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่โป๊ขี้เกียจทำกับข้าวมากๆเลย อันนี้เป็น sausage นะคะ มันเป็นตัวที่เรามาปั้นเองอะนะ มันจะออกเค็มๆหน่อยนึง แล้วก็หมูบดนะคะโป๊ชอบเอามาทำเป็นเหมือน แผ่นทอดมันนะแต่ว่าไม่ใส่แป้งนะทำเป็นหมูทอดนะคะมิสเตอร์ชอบกิน นี่ไงอันนี้คือที่ได้มาอันเดียวเลย คือน่องไก่มีแค่นี้เลย ที่เป็นแพ็คที่เคยซื้อนี่ไม่มีเลย แล้วก็จะเป็นเนื้อที่มิสเตอร์เขาชอบกินนะคะ ได้องุ่นมา1แพ็คองุ่นนี่ต้องเลือกแบบไม่มีเม็ดนะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็แฮมอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มาวันนี้นะคะ 250 กว่าเหรียญนะจ๊ะ เดี๋ยวโบ๊ทเอาใส่รถแล้วก็กลับบ้านละ ซื้อกับข้าววันนี้นะคะ มีความผิดพลาดเล็กน้อยจากตัวโบ๊ทเองแหละ เพราะว่าวันนี้โบ๊ทจ่ายเงินโดยการสแกนเองชำระเองนะคะโบ๊ทสแกนแฮม2รอบ แล้วคิดว่าก่อนจะออกนะ เดี๋ยวจะเช็คที่ใบเสร็จแล้วก็ทำเรื่องตีคืนเลย ปรากฏว่าเดินออกประตูเฉบเฉยเลย มานึกได้อีกทีถึงบ้านแล้วเรียบร้อยเก็บของก็เลยไม่สามารถที่จะกลับไปคืนเงินได้นะคะ ก็เท่ากับว่าซื้อแฮมไปเบิ้ลเลย